ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 520 ตอน แรงกรรมที่หลวงปู่สวงช่วย ทุกคนล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้น อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หากแต่ว่าเขาเหล่านั้นมีความสำนึกในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วกลับตัวกลับใจเสียใหม่ เขาก็จะได้พบกับแสงสว่างเพื่อใช้เป็นแสงนำทางของชีวิตต่อไป หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง พระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยจิตเมตตาด้วยบารมีที่สูงเกินกว่าที่บรรดาพวกเราทั้งหลายจะจับต้องได้ แต่พวกเราสามารถรับรู้ได้จากความปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่ให้ความช่วยเหลือผู้คนมากมาย บางคนที่เดินหลงทาง เมื่อได้เจอกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ยังยอมกลับใจ ดังเช่นเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังจากการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ต่อไปนี้
ผมชื่ออภิรักษ์จันทระนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อโกนะครับ แล้วก็เรียกครูโกก็ได้ครับ บ้านเกิดภูมิลำเนาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำงานรับราชการที่จังหวัดสกลนคร พื้นเพก็เป็นคนร้อยเอ็ด แล้วทีนี้ท้าความไปประมาณปี56ครับ ผมกับแฟนเนี่ยไปคือชอบไปหาครูบาอาจารย์ ชอบไปตามสวนปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งแถวจังหวัดยโสธร ทีนี้ก็รู้จักกันกับน้ากับพี่ที่เขาชวนไปนี่แหละ ทีนี้ก็อยู่กันไม่ได้สักพัก ผมก็เลยเห็นแกแขวนเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ผมก็เลยถามว่าเอ้าน้าชัยทำไมรู้จักหลวงปู่สวงเนี่ยน้าอยู่ราชบุรีไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยบอกว่ามันมีสาเหตุอยู่ ก็คือว่าแกเคยพาน้องเนี่ยไปบนหลวงปู่ก็คือน้องชายแกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะดื้อหน่อย บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะ
เกเร
เกเรชอบไปยุ่งกับพวกสีเทาๆพูดง่ายๆก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ แต่ทีนี้เผอิญว่าหลังๆมาเนี่ยถลำลึกไปหน่อยก็เลยไปทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ห่วงห้ามที่ขึ้นชื่อก็แล้วกันล่ะ ไม้พยุงรถหนึ่งรถ6 ล้อนะครับ รถ6 ล้อ แล้วทีนี้รถน่ะ เสียหลักลงข้างทาง ทีนี้มันเอาขึ้นไม่ได้ ทีนี้ตำรวจเขามาเห็น ก็เลยเป็นคดีความกัน
อืม
แล้วทีนี้มันคล้ายๆว่ามันหนีไม่ออกมันดิ้นไม่ออกทั้งรถหกล้อทั้งไม้มันเต็มรถแล้วก็ตัวเองเป็นคนขับกับลูกน้องทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะหนักบ้านเราก็หนักอยู่นะครับไม้ห่วงห้าม
อืมใช่ใช่ใช่
ครับจำนวนไม้มันก็เยอะมันไม่ใช่ว่า เป็นไม้ที่แบบเอาไว้ทำบ้านทำโต๊ะพระอะไรตามบ้านแบบนั้นมันก็ว่ากันเป็นอันนี้มันเป็นไม้ท่อนมันเป็นไม้ท่อนซุงนะครับก็เลยแบบว่าคือหมดทางไปนะครับก็คือตำรวจเขาก็ส่งเรื่องไปที่อัยการ
อืม อืม
เพื่อที่จะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรกันสักอย่างนี่แหละ
อืม
ก็วิ่งเต้นมันก็ไม่มีเงินไม่มีทองหรอกครับถ้าวิ่งมันจริงๆมันก็วิ่งไปก็ไม่รู้จะหลุดหรือไม่หลุด ทีนี้น้าชัยเนี่ยแกมีความเคารพศรัทธาหลวงปู่สวงอยู่เป็นทุนเดิมแล้วก็เลยพาน้องไปก่อนที่อัยการจะ สั่งฟ้อง
พาไปไหนฮะ
พาไปวัดหลวงปู่ครับ
โอ้วัดไพรเลยเหรอ
ใช่ครับไปวัดไพรพัฒนาเลยน้าชัยเนี่ยเคารพศรัทธาหลวงปู่แต่ไม่เคยไปวัดหลวงปู่นะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่าอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
อืม อืมอืม
แล้วทีนี้พอน้องเดือดร้อนก็ออกไปประมาณตี 3ฝนตกไปถูกแบบไม่หลงทางเลย ออกจากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ก็ไปแบบไม่ได้ถามทางไม่ได้อะไรแล้วอย่าลืมว่าปี56โทรศัพท์มันยังไม่มีแบบเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่มี GPS นะครับ
อืมอืม อืม
รถก็เป็นรถกระบะเก่าๆแบบ บ้านนอกบ้านนอกเรานั่นแหละครับ
อืมจ้ะ
ทีนี้ก็ไปถึงแล้วไปบนหลวงปู่ว่าอยากให้หลวงปู่ช่วยถ้าจะต้องโทษทันอาญาบ้านเมืองก็ขอให้ติดน้อยที่สุด หรือไม่ก็ขอให้หลุดคดีแล้วก็สาบานกับหลวงปู่เลยว่าถ้าหลุดครั้งเนี้ยจะเลิกทุกอย่างที่ไม่ดีเลย เลิกทั้งเรื่องไม้เรื่องอะไรก็ตามที่เคยทำมาที่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายจะเลิกทุกอย่าง
อืม อืม อืมอืม
จะตั้งต้นชีวิตใหม่ผ่านไปได้สัก2 อาทิตย์นี่แหละครับพอบนเสร็จจะบนถวาย น่าจะเป็นไก่ช
อืม
นที่เป็นรูปปั้นกับว่าวแล้วก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญกับหลวงปู่แล้วก็จะบวชให้หลวงปู่พรรษาหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าบวชที่วัดไผ่ก็คือจะบวชวัดแถวบ้านพอเรื่องไปถึงอัยการแล้วก็อัยการส่งต่อไปที่ศาลประมาณนี้นะครับทีนี้พอไปถึงศาลศาลสั่งไม่ฟ้องคล้ายๆว่ามันไม่ใช่การจับได้คาหนังคาเขา เหมือนคล้ายๆว่า
อืม
รู้อยู่ว่ารถคันนี้เป็นรถใครแล้วไม้อยู่ในรถแล้วมันอยู่ข้างทาง รถคันนี้อาจจะโดนขโมยไปขนไม้หรือเปล่า ประมาณเนี้ยแต่ความเป็นจริงก็คือน้องของน้าชัยเนี่ยเป็นคนขับจริงๆกับลูกน้อง
อืม
คือที่ตำรวจจับได้เพราะว่าเขาตามไปเห็นรถเห็นไม้แล้วเขารู้ว่ารถคันนี้รถใครเพราะว่ามันเป็นละแวกแถวบ้านไงครับแต่นี่คือผมฟังต่อจากน้าชัยพูดให้ฟัง ว่าที่รู้จักหลวงปู่แล้วก็เคยเจอมาแบบเนี้ยมันเป็นแบบนี้ ที
ใช่
นี้ผมก็เลยอันนี้คือเรื่องแรกแล้วพอแกหลุดแกก็บวชนะครับแกบวชอยู่บ้าน1 พรรษาแล้วก็พอบวชเสร็จปั๊บแกก็ไปทั้งผ้าเหลืองนั่นแหละ ไปบอกหลวงปู่ว่าผมบวชให้หลวงปู่แล้วนะผมจะบวชพรรษาหนึ่งแล้วก็เอาไก่ไปถวายเอาว่าวไปถวายเอาเงินไปทำบุญไปกับครอบครัวแก
อืม อืม
ทุกวันนี้แกเลิกหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ว่างๆแกก็ชอบไปทำโรงทานตามวัดเวลามีงานบุญแถวบ้านคือจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยตั้งแต่วันนั้นมา
อืม อืม
ทีนี้ ผมรู้จักหลวงปู่นานแล้วล่ะหนึ่งก็คือชอบอ่านหนังสือพระชอบซื้อหนังสือมาอ่านเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เล่นอะไรได้ขนาดนี้ผมก็แค่
ใช่
ซื้อพวกหนังสือนะโมหนังสือศักดิ์สิทธิ์อะไรมาอ่าน
อืมพวกลานโพอะไรพวกนี้
แต่ พวกลานโพใช่ครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยได้ไปวัดหลวงปู่
อืม
จนประมาณอันนี้ผมไปไล่เมื่อกี้ผมไปไล่ทบทวนดูรูปเก่าๆอยู่ในเฟซ ผมยังจำได้เลยครั้งแรกที่ผมไปกราบหลวงปู่เนี่ยวันที่23มีนาคม2558ผมไปกับ น้อง2คนเป็นผู้ชายแล้วก็ไปกับแฟนผม เอารถของน้องไป สาเหตุที่ได้ไปเพราะว่าผมไปสมัครสอบบรรจุครูที่อำเภอขุขันธ์ พอสมัครสอบเสร็จปั๊บก็เลยคุยกันว่าเนี่ย เราไปกราบหลวงปู่สวงไหมที่วัดไพรพัฒนาเนี่ยไปขอพรท่านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกัน4คนมีน้องชาย2คนที่ไปด้วยกันกับแฟนผมคนนึง เอารถของน้องชายไปเขาเป็นคนขับ ถ้าเทียบระยะทางจากบ้านผมที่ละเอียดไปวัดหลวงปู่ก็อยู่ที่ประมาณ280โลอำเภอเลิงนกทาไปยโสไปคำเขื่อนแก้วไปยางชุมน้อยขุขันเส้นนี้แหละครับแล้วก็ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็เข้า ตรงไปอำเภอภูสิงห์ ตอนไปเนี่ยผมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับผมเป็นคนปกตินี่แหละเป็นคนเล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาตลอด
อืม
พูดเลยว่าผมเป็นครูสอนพละน่ะ คือไม่ได้ดื่มเหล้าได้อะไรไม่คือนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินทางเราก็งดเราก็ไม่ดื่มเพราะว่าเราจะไปสมัครสอบเราก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรให้มันครบ พอไปนะตอนนั้นผมยังจำภาพแรกได้เลย สังขารหลวงปู่อยู่ในโรงเนี่ยยังอยู่ บนกระท่อม
เหมือนท่อนไม้
ใช่ครับมณฑปยังไม่เสร็จ ผมก็ไปทำบุญไปถวายค่าน้ำค่าไฟแล้วผมก็ไปบูชาเอาขันมาไหว้หลวงปู่ ทีนี้เขาเห็นคนอื่นเขารอดสังขารหลวงปู่แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้ารอดแล้วจะโชคดี
อืม อืม
มีชัยเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือด้วยความที่ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะแหวกแนวนิดนึงเอาพูดตรงๆเราลอดจากด้านขาหลวงปู่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เดินจากด้านเท้าหลวงปู่ขึ้นมาบนหัวหลวงปู่แล้วเราต
อืม อืม้
องเวียนขวาใช่ไหมพี่
อืมอืม
เวียนขวา3รอบใช่ไหมแต่วันนั้นอ่ะคนมันเยอะเพราะว่าผมไปสมัครน่าจะ คนไปสมัครสอบบรรจุครูแถวนั้นน่ะมันเยอะเขาก็เลยไปขอพรเหมือนกันคล้ายๆว่าสมัครสอบเสร็จคนนี้ก็ไปขอพรคนนี้ก็ไปทำบุญคือมันเป็นละแวกนั้นก็คือได้มาแล้วก็ต้องไปกราบหลวงปู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เอ๊ะมันไปเวียนขวาเนี่ยมันต่อคิวกันยาวผมเวียนซ้าย
เวียนซ้ายยังไง
ไปอ้อมซ้ายคืออ้อมซ้ายไม่มีใครทำผมทำคนเดียวมันเร็ว
อืม ใช่
ความคิดผมมันเร็ว
แล้วคนอื่นเขาจะไม่นั่นเหรอเอ้ยอันนี้มันเหมือนกับแซงคิวเขาอะไรเงี้ย
ไม่ครับคือคนอื่นเนี่ยเขาเวียนขวาเขาก็ไปตามลำดับ
ใช่ใช่
แต่ผมเนี่ยเวียนซ้ายผมก็มาของผมคนเดียวเขาเอา3 รอบผมเอา9 รอบเลยพี่คิดดู แต่แฟนผมน้องผม2 คนนะเขาเวียนขวาตามคนอื่นนะแต่ผมนี่คิดว่าเอ้ยมันจะไปแออัดยัดเยียดอะไรกันร้อนก็ร้อนอะไรคนก็เยอะเวียนซ้ายก็ได้เหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิด ขนาดนั้น
คือหมายถึงว่าพอเราพ้นจากหัวหลวงปู่แล้วเราก็อ้อมมาทางขาอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องอ้อม3 รอบ
อืม
คือคนอื่นเขา คือ
มันวง
โลง หลวงปู่ตั้งไว้ปั๊บไปลอดด้านเท้าหลวงปู่มา
อืม อืม
ลอดด้านเท้าแล้วก็ก้ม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 ไปแล้วก็
อืม อืมอืมถึงหัวท่าน
มัน ถึงหัวท่านแล้วต้องเลี้ยวขวาเหมือนเพื่อนใช่ไหม
ใช่แต่อ๋อเราเลี้ยวซ้ายกลับมา
แต่ เลี้ยวซ้ายกลับมามันจะได้เร็ว
แล้วเรา ก็เข้าขามาขาหลวงปู่อีก
ใช่ใช่มันจะได้เร็วในความคิดผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
การที่ครูโกลอดสรีระของหลวงปู่สวง แล้วไม่วนออกขวาเป็นวงกลม แต่ครูโกลอดพ้นทางด้านหน้า แล้วครูโกก็วนซ้ายเพื่อประหยัดเวลา เพียงหวังว่าจะเอาเวลาในช่วงต่อคิวไปทำอย่างอื่น แต่หลวงปู่รักลูกหลานทุกคนเท่าเทียมกัน ทำลักษณะนี้ เหมือนเป็นการเอาเปรียบลูกศิษย์คนอื่น ท่านที่ยังไม่ทราบขอให้ท่านตระหนักเอาไว้ให้ดี และอย่าปฏิบัติโดยเด็ดขาด กรณีของครูโก กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจ
ก็เสร็จสับปั๊บก็ไปทำบุญไปรดน้ำมนต์ให้พระอาจารย์ท่านผูกแขนให้แล้วก็ท่านก็ให้อังสะหลวงปู่มาคนละเล็กคนละน้อยนี่แหละแต่ว่าอังสะเนี่ย ผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ ทีนี้พอกลับมารถออกจากวัดได้มาถึงประมาณสัก30 กิโล โอ้อยู่ดีๆผมหูอื้อตาลายอ้วกแตกเลยพี่อาเจียนออกมาเลยนะ
แล้วได้กินอะไรเข้าไป
ไม่ได้กินอะไรก็คือไม่ดื่มเอ็มร้อยไม่ดื่มกระทิงแดงไม่กินกาแฟอยู่แล้วแต่ในความรู้สึกคือหูอื้อตาลายแล้วก็มันขั้นเนื้อขั้นตัวมันตัวร้อนวูบวาบวูบวาบวูบวาบอ่ะพี่คิดดู
อาการลักษณะแบบนี้เหมือนอาหารเป็นพิษ แต่ทว่าครูโก ยังไม่ทานอะไรเลย แล้วอาการนี้เริ่มเป็นตั้งแต่ลอดสรีระของหลวงปู่ ที่ไม่วนออกทางขวา
ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร ตอนโทษนะพี่ตอนมาเนี่ยกูยังดีๆอยู่เลยในความคิดเนี่ย แล้วอยู่ดีๆทำไมออกจากวัดมาเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยสวดคาถาหลวงปู่เสร็จปั๊บผมก็เลยพูด หลวงปู่วันนี้ลูกไปกราบหลวงปู่เนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่ลูกได้ล่วงเกินหลวงปู่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ทำการขอขมากรรมปู่ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ไปเจอกับรูปของหลวงปู่สวง
ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสแล้วทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านใช้ให้ผมเนี่ยไปทำความสะอาดกุฏิให้ แล้วรูปตัวเนี้ยมันใส่กรอบไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไปอยู่แบบกองไว้ไม่ได้แขวนน่ะกองกับพื้นแล้วมีแต่ขี้ฝุ่นนะพี่คิดดูผมก็เลยหยิบขึ้นมาเอ้า นี่รูปหลวงปู่สวงที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ย ผมก็ว่าอย่างเงี้ย หลวงพ่อให้ผมบูชาต่อได้ไหมผมก็เลยทำบุญบูชาท่านไป300
ติดตามต่อในคลิปหน้า ว่าเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ที่เกิดกับครูโกยังมีอะไรอีกบ้าง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ